ฤดูการทำนาปีกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วในทุกภาคของประเทศไทยชาวนาจะเริ่มลงมือปลูกข้าวตามจำนวนที่นาของตัวเองซึ่งมีต้นทุนการผลิตที่แตกต่างกันหนึ่งในนั้นคือการเช่าที่นา โดยก่อนหน้านี้คอสอชอได้รับการร้องเรียนว่าเชานาถูกเอาเปรียบจากนายทุนอย่างมากค่าเช่านาปรับขึ้นแบบก้าวกระโดดจาก500ถึง1,000บาทต่อไร่ต่อปีมาเป็น1,000ถึง2,000บาทต่อไร่ต่อการทำนาหนึ่รอบด้วยเหตุนี้รัฐบาลจึงมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการ2มาตรการคือ 1. ควบคุมค่าเช่านาไม่ให้เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด 2. ขอความร่วมมือในการลดหรืองดค่าเช่านาในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติธรรมชาติทั้งนี้ในฤดูการผลิตข้าวในปี2559ทับ60หรือข้าวนาปรังผลการดาเนินการในมาตรการควบคุมค่าเช่านาจำนวนรวม4ภาคมีผู้เช่านาทั้งสิ้น350,000กว่ารายในพื้นที่9ล้านกว่าไร่สามารถควบคุมค่าเช่านาได้รวม 2 6 0 0ื0นกว่าไราในพื้นที่8ล้านไร่ผลการเจรจาลดค่าเช่านาได้1 0 0 0 0กว่าไราในพื้นที่2ล้านไร่รวมเป็นเงินที่เจรจาขอลดค่าเช่านาจากมาตรการน,นี้ได้ทั้งสิ้น48ล้าน3แสนบาทปัจจุบันเนี่ยคือผมทำนาอยู่60ไร่คือ60ไร่เนี่ยผู้ให้เช่าก็ได้เก็บค่าเช่าผมม่าราคาสูงอยู่ต่อมาก็ทางคณะอำเภอเนี่ยก็ได เรียกผู้ให้เช่าและผู้เช่าอ่ะได้ไปพูดคุยกันที่อําเภอเพื่อจะปรับลดลงมาอีกคือของรัฐบาลก็คือไล่ละหนึ่งพันผู้ให้เช่าและผู้เช่าอ่ะไปพูดคุยตกลงราคาเพื่อให้ลดราคาจากไล่ละหนึ่งพันบาทนะให้เหลือแปดร้อยรัฐบาลควบคุมได้ชาวนาก็โอเคครับผมทุกวันนี้ก็แฮปปี้กันนะครับผมว่าราคามันก็ต่ำลงมาแล้วครับผมก็ทำให้ต้นทุนเราการผลิตก็ลดไปส่วนหนึ่งครับผม สำหรับพื้นที่ที่ประสบภัยธรรมชาติได้ดำเนินมาตรการลดหรืองดหรือยกเว้นค่าเช่านาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยโดยสามารถเจรจาลดค่าเช่านาจำนวนผู้เช่านา581รายพื้นที่เช่านา7,000กว่าไร่ลดค่าเช่า,ามาได้1ล้าน1แสนบาทงดเก็บค่าเช่านาจำนวนผู้เช่า,า16รายพื้นที่เช่านา266ไร่ จำนวนเงินที่งดเก็บค่าเช่านา2,60 0 0 0กว่าบาทรวมจำนวนเงินที่ลดและงดเก็บค่าเช่านาทั้งสิ้น1 3 0 0 0 0้กว่าบาทสำหรับฤดูการปลูกข้าวนาปี2559ทับ60ทางกระทรวงมหาดไทยคาดว่าจะสามารถลดค่าเช่านาได้ไม่น้อยกว่า200บาทต่อไร่